ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หลอนไดอารี่ ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอีเดมิสึ
เสียงเจี๊ยวจ้าวของเหล่าเด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นกันในช่วงพักกลางวัน ของโรงเรียนประถมเล็กๆแห่งหนึ่งประจำหมู่บ้าน เหล่าเด็กๆในชุดนักเรียน เปลี่ยนจากการวิ่งไล่จับมาเป็นเล่นซ่อนแอบ โดยเด็กสาวคนหนึ่ง ได้หันหน้าเข้าเสารั้วโรงเรียนเพื่อนับเลข ก่อนที่เพื่อนคนอื่นๆจะพากันไปซ่อน
สอง สาม
เสียงกรีดด้วยความตกใจ ดังระงมไปทั่วทั้งสนาม จนครูที่อยู่แถวนั้นต้องวิ่งมาดู และพบว่าต้นเหตุมาจากอีดา ผีบ้าประจำหมู่บ้าน ที่กำลังเกาะรั้วแลบลิ้นปลิ้นตาหลอกจ้าเอเด็กๆซึ่งหลังจากเสียงกรีดเมื่อครู่ ก็กลายเป็นเสียงหัวเราะชอบใจของเด็กๆที่พากันมายืนมุงดูอีดา เป็นภาพที่ครูในโรงเรียนและพวกชาวบ้านที่ผ่านไปมาเห็นกันจนชินตา อีดาเป็นคนสติไม่สมประกอบมาตั้งแต่เกิด แถมเคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์พ่อแม่ก็มาด่วนจากไป ทิ้งให้อีดาอยู่ตัวคนเดียวในกระท่อมหลังเก่าแถวสระน้ำท้ายหมู่บ้าน โดยที่ไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเหลียวแล วันๆอีดาก็มักจะเดินเที่ยวเตร่ไปทั่วหมู่บ้าน คอยหยอกล้อคนนั้นคนนี้ ไม่มีพิษมีภัยอะไร ทำให้ชาวบ้านต่างพากันสงสาร หยิบยื่นเสื้อผ้าข้าวปลาอาหารให้กินประทังชีวิตไปในแต่ละวัน โดยเฉพาะกับยายแดง ที่เห็นอีดาเป็นเหมือนลูกเหมือนหลาน คอยทำกับข้าวกับปลา และให้ไอ้แท่งลูกชายของตน เที่ยวเอามาส่งให้อีดาในทุกๆเย็น ดา ดาอยู่บ้านหรือเปล่า แท่งยืนตะโกนเรียกอยู่นานสองนาน แต่อีดาก็ยังไม่ออกมา ทันใดนั้น ได้มีอะไรบางอย่างโยนมาใส่หัวของเขา ซึ่งมันก็เจ็บอยู่ไม่น้อย พอมองดู ก็พบว่ามันคือเม็ดมะขาม แท่งรีบหันหลังกลับไปมอง ก็เห็นอีดา กำลังนั่งห้อยขาอยู่บนต้นไม้ใหญ่พร้อมกับหัวเราะชอบใจ หยุดได้แล้วดา ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นเดี๋ยวก็ตกหรอก รีบลงมากินข้าวเร็ว สิ้นคำอีดาก็พยักหน้างึกงักแล้วรีบปีนลงมาทันที แท่งนั่งเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆมองดูอีดากินข้าวอย่างมูมาม ก่อนที่สายตาจะเหลือบไปเห็นตาอ่ำสัปเหร่อของหมู่บ้าน กำลังเดินถือปิ่นโตตรงเข้ามา อ้าวไอ้แท่งเอ็งเอากับข้าวมาให้อีดาแล้วเหรอ ครับวันนี้แม่ทำต้มไก่เลยเอามาแบ่งดาด้วย เออดีดี นี่หลวงพ่อก็ฝากข้าเอากับข้าวมาให้อีดาเหมือนกัน ว่าแต่เอ็งกินข้าวกินปลาหรือยังล่ะ ยังเลยครับเดี๋ยวรอดากินข้าวเสร็จผมก็จะกลับแล้ว เอ็งรีบกลับไปกินข้าวกินปลาที่บ้านเถอะข้าจะอยู่เป็นเพื่อนมันเอง ถ้ามันยังไม่อิ่มเดี๋ยวข้าจะเอาข้าวหลวงพ่อให้มันกินอีก แท่งที่ได้ยินอย่างนั้นก็มีท่าทีลังเล แต่ด้วยความหิวเขาจึงพยักหน้าตกลง เขาหันไปมองอีดา ที่กำลังก้มหน้ากินอย่างไม่สนใจอะไร ก่อนที่เขาจะเดินกลับบ้านไป ปล่อยให้ตาอ่ำอยู่กับอีดากันสองคน ชาวบ้านยังคงสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาหาอีดาอยู่เรื่อยๆ จนเมื่อวันเวลาผ่านไป คนในหมู่บ้านก็เริ่มผิดสังเกต เมื่อเห็นว่าท้องของอีดา ที่โตขึ้นราวกับคนตั้งท้อง ทำให้ชาวบ้านมารวมตัวจับกลุ่มคุยกัน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับอีดากันแน่ ข้าว่านะ มันต้องเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละที่ทำอีดาท้องป่อง ใครมันจะไปทำกับคนบ้าได้ลงล่ะ แหมคนที่สนิทกับอีดามันก็มีไม่กี่คนหรอก
เอ็งมองลูกข้าแบบนี้หมายความว่ายังไงไอ้แก้ว
ใครๆก็เห็นว่าไอ้แท่งสนิทกับอีดาแค่ไหน ลูกเอ็งมันอาจจะทำอีดาท้องก็ได้ สิ้นคำ ก็เกิดเสียงซุบซิบจากชาวบ้าน ที่หันมามองแท่งเป็นตาเดียว ราวกับเชื่อในสิ่งที่ตาแก้วพูด ไม่ใช่นะ ฉันไม่มีทางทำแบบนั้นกับดาแน่ๆ ถ้าไม่ใช่เอ็งแล้วมันจะเป็นใครล่ะ เอาละเอาละพวกเอ็งอย่าเพิ่งโทษใครเลย ไอ้แท่งกับอีดามันก็เป็นเพื่อนวิ่งเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆข้าว่าคนที่ทำเรื่องนี้มันอาจจะเป็นคนนอกหมู่บ้านเราก็ได้ เป็นตาอ่ำที่เข้ามาช่วยพูดและก็ยังไม่มีหลักฐานว่าใครเป็นคนทำกันแน่ ซึ่งแกก็บอกให้ทุกคน ช่วยกันจับตาดูคนแปลกหน้าที่เข้ามาในหมู่บ้าน ก่อนจะบอกให้แยกย้ายกันกลับ หลังจากวันนั้น ยายแดงก็ห้ามไม่ให้แท่งไปหาอีดาอีกเลย ซึ่งนับวัน อีดาก็ท้องแก่ขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง สายฝนที่เทลงมาอย่างหนัก พร้อมด้วยเสียงฟ้าร้องที่ดังกระหึ่ม แว่วเสียงร้องโหยหวนแสนทรมานของอีดา ที่ตอนนี้ กำลังนอนกุมท้องของตัวเองอยู่ในกระท่อม อีดาที่ท้องแก่ใกล้คลอดแต่ไม่รู้ประสีประสา พยายามลุกขึ้นพาตัวเองลงจากกระท่อมเดินฝ่าสายฝนออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ยังเดินไปได้ไม่กี่ก้าว ความเจ็บปวด ก็ทำให้อีดาล้มลงไปนอนกับพื้นบนโคลนที่เปียกแฉะจนเปรอะเปื้อนไปทั่วทั้งตัว อีดานอนกรีดร้องแข่งกับสายฝน หวังเพียงให้ใครสักคนได้ยิน อีดาใช้แรงเฮือกสุดท้าย พยายามคืบคลานไปบนพื้น ใบหน้าที่เปื้อนโคลน เต็มไปด้วยน้ำตาที่อาบสองแก้ม จ้องมองไปยังเบื้องหน้าที่มืดสนิท ไร้ซึ่งความช่วยเหลือ เสียงกรีดร้องสุดท้ายถูกเปล่งออกมา ก่อนที่อีดาจะหมดแรงฟุบลงไปกับพื้น นอนหายใจรวยรินอยู่ท่ามกลางสายฝน เวลาผ่านไปเพียงไม่นาน ลมหายใจสุดท้ายของอีดา ก็ได้หมดไปในที่สุด รุ่งเช้า ชาวบ้านก็ต้องพบกับเรื่องอันน่าสลด เมื่อมีคนพบศพของอีดา นอนตายทั้งกลมอยู่ริมสระน้ำ ชาวบ้านได้ช่วยกันนำศพของอีดามาไว้ที่วัดเพื่อทำพิธี ท่ามกลางเสียงพูดคุยของชาวบ้าน ที่ต่างสงสารและเวทนาอีดา ที่ต้องมาตายอย่างอนาถเช่นนี้ แถมยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำอีดาตั้งท้อง จนเมื่อแสงตะวันลับขอบฟ้า ชาวบ้านคนอื่นๆก็ได้ทยอยกันกลับไปจนหมด ทำให้บรรยากาศภายในวัดดูวังเวงชอบกล ท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงไฟจากตะเกียงที่คอยส่องสว่างอยู่บนศาลา ตาอ่ำที่เป็นสัปเหร่อ กำลังพนมมือบริกรรมคาถา ก่อนจะใช้มีดอาคม ผ่าไปที่ท้องของศพอีดา เพื่อเอาเด็กในท้องออกมา แล้วใช้มีดตัดสายสะดือ เพื่อทำพิธีการตัดสายใยแม่ลูก เป็นความเชื่อ ว่าจะทำให้ดวงวิญญาณไม่เหียน นับจากวันที่อีดาตาย แม้จะผ่านการทำพิธีมาแล้ว แต่ในทุกค่ำคืน ชาวบ้านก็ยังคงได้ยินเสียงร้องโหยหวนของอีดา ดังระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน จนอกสั่นขวัญผวาไปตามๆกัน ความเฮี้ยนของผีอีดา ทำให้เมื่อตกเย็น ผู้คนก็จะรีบพากันกลับเข้าบ้านปิดประตูหน้าต่าง ทำให้บรรยากาศภายในหมู่บ้านเริ่มเงียบตั้งแต่ช่วงโพล้เพล้ เย็นวันนั้น เด็กๆที่ยังคงวิ่งเล่นกันอยู่ภายในโรงเรียนเพื่อรอกลับบ้าน ซึ่งวันนี้พวกเขาก็ได้เล่นซ่อนแอบกันเหมือนอย่างเคย ในขณะที่กำลังนับเลขอยู่นั้น ก็มีเสียงหัวเราะคิกคักที่คุ้นหูดังขึ้นมา ซึ่งมันเป็นเสียงของอีดาไม่ผิดแน่ หลังจากที่มีเด็กถูกผีอีดาหลอก ทำให้ชาวบ้านต่างลงความเห็นกันว่าที่ผีอีดายังคงวนเวียนและเฮี้ยนอยู่แบบนี้ ต้องเป็นเพราะพวกเขายังจับคนที่ทำมันท้องไม่ได้แน่ๆซึ่งนั่นยิ่งทำให้แท่ง ตกเป็นขี้ปากของชาวบ้านหนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน ชาวบ้านก็จะมองเขาด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร เขาจึงตัดสินใจเดินมาที่กระท่อมของอีดาเพื่อหนีจากเหล่าชาวบ้าน เวลาได้ล่วงเลยมาจนถึงช่วงค่ำ แท่งที่เผลอหลับไปก็เริ่มรู้สึกตัว เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังแว่วมา ทันทีที่หันไปตามเสียง แท่งก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าอีดามายืนร้องไห้อยู่ตรงหน้า ในสภาพที่ท้องแหวกเลือดท่วมไปทั่วทั้งตัว แท่งนั้นหวาดกลัวจนสุดขีด เขารีบตั้งสติ แล้ววิ่งหนีเตลิดมาจนถึงบ้านของตาอ่ำ ชายหนุ่มรีบเปิดประตูเข้าไปเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เขาก็ต้องชะงัก เมื่อพบว่าภายในบ้านของตาอ่ำ มีแท่นบูชาอะไรบางอย่างอยู่ เขาถึงกับขนลุกซู่ เมื่อเห็นซากศพทารกที่แห้งหนังติดกระดูกวางอยู่บนแท่นบูชา แท่งนึกถึงผีอีดา ที่มายืนแหวกท้องให้เห็นเมื่อครู่ และพยายามประติดประต่อเรื่องราวทั้งหมด ไอ้แท่งเอ็งเข้ามาทำอะไร นี่มันอะไรตาอำ ซากเด็กนี่ใช่ลูกของดาหรือเปล่า เอ็งออกไปจากบ้านข้าเดี๋ยวนี้ หรือว่า คนที่ทำดาท้องคือตาอำ ไม่ได้ผมจะต้องไปบอกทุกคน เมื่อถูกจับได้ ตาอ่ำก็ถีบเข้าที่ท้องของแท่งจนล้มลง ก่อนที่แกจะขึ้นคร่อมอย่างรวดเร็ว แล้วใช้มือบีบเข้าที่คอของแท่งจนแน่น ทันใดนั้นเอง ร่างที่แกบีบคออยู่นั้น ก็กลับกลายเป็นร่างของผีอีดา ทำให้แกผงะตกใจรีบปล่อยมือทันที ในจังหวะนั้น ผีอีดาก็ได้ยกมือขึ้นมาบีบไปที่คอของตาอ่ำจนลิ้นจุกปาก ตาอ่ำที่กำลังจะหมดลม ได้ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดสลัดออกมาได้ ก่อนที่แกจะวิ่งหนีออกมา ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก ตาอ่ำที่หนีตายอย่างไม่คิดชีวิต จนวิ่งมาโผล่ที่กระท่อมของอีดา ผีอีดาจ้องมองด้วยความแค้นพลางเดินเข้ามาหา ตาอ่ำที่ตอนนี้ หวาดกลัวจนแทบเสียสติ ปากก็สวดมนต์ไม่เป็นภาษา ซึ่งก็ไม่มีผลกับผีอีดาเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้น ฝ่าเท้าของผีอีดา ก็ได้ถีบไปที่ท้องของตาอ่ำอย่างแรง จนแกร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ผีอีดายังคงกระทืบซ้ำอยู่อย่างนั้น จนตาอ่ำสำลักเลือดเจ็บเจียนตายร้องโหยหวนอยู่ตลอดทั้งคืน ทันทีที่ฟ้าสาง แท่งที่ถูกทำร้ายจนหมดสติไป ก็ได้สติตื่นขึ้นมา เขารีบกลับบ้านและเล่าเรื่องทุกอย่างที่เจอ ให้ผู้เป็นแม่และชาวบ้านคนอื่นๆฟัง ซึ่งในขณะเดียวกัน ก็มีชาวบ้านวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา บอกว่าเจอตาอ่ำ นอนตายอยู่แถวกระท่อมของอีดา ซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่อีดาตาย โดยที่ท้องของแกนั้น มีรอยช้ำสีม่วงเป็นรูปเท้าอยู่เต็มไปหมด พอมาที่บ้านของตาอ่ำ ก็เห็นซากทารกอยู่จริงๆทำให้ชาวบ้านเชื่อในสิ่งที่แท่งพูด และพากันสาปแช่งตาอ่ำที่ทำกับอีดา และยังเอาลูกในท้องมาทำคุณไสยมนต์ดำ ชาวบ้านจึงไม่คิดที่จะทำพิธีศพให้กับตาอ่ำแต่อย่างใด เพียงแค่เอาศพของแก ไปฝังไว้ที่ป่าช้าเท่านั้น ซึ่งหลังจากเรื่องราวทุกอย่างจบลง ก็ไม่มีใครพบเจอกับผีอีดาอีกเลย
ติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้
ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่อง อีดา ผีบ้าวิญญาณเฮียน หวังว่าจะชอบกันนะครับ
ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชัน ก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามหลอนไดอารี่ ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมาย และเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ